ขาดอะไรค่ะเดี๋ยวต้องช่วยดู
เธอมาแก้ให้ใครรู้
หนูแก้ให้สรรพสัตว์เรียบร้อยส่งวิญญาณแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ แต่ปัจจุบันก็อยู่ไปออกพรรษาแล้วค่อยจะไปอะค่ะ
โอ้ถอยออกไป
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วณเวลานี้มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ก็ติดขัดเรื่องการเงินไม่รู้เรื่องปัจจัยเรื่อง
การเงินตอนนี้เธอเป็นแม่ชีจะมีไปเจอเกี่ยวอะไรกับการเงิน
หมายถึงว่าหมายถึงตอนอยู่ข้างนอกก่อนมาบวชก็มีติดขัดมาตลอดเรื่อยๆอะค่ะ แต่หนูบวชแล้วก็ ก็จะกลับออกไปอยู่ข้างนอกอยู่เหมือนเดิมก็คือ
ก็จะลาสึกไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตปกติ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็สึกก่อนค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ยังเป็นนักบวชอยู่อย่าไปคิดอะไรมากเลย
<laughs> ค่ะ
เข้าใจป่ะ ก็ตั้งใจแล้วกันถ้าเผื่อว่าต้องไปใช้ชีวิตทางโลก แล้วก็เอาศีลธรรมเอาการบำเพ็ญเพียรไปอย่าวิวิตกมากบวชแล้วมันอย่าไปคิดมาก นักบวชนะมันก็ต้องทำใจให้เป็นนักบวชด้วย
ออกไปจะค่อยว่ากันใหม่
ออกไปแล้วก็ว่ากันใหม่ดิใช่ไหมตอนนี้เราเป็นนักบวชอ่ะ เราก็อย่าไปเบียดบังเวลาของ การเป็นนักบวชไง
ค่ะ
ไม่ใช่บวชอยู่แล้วเงินจะเข้าเมื่อไหร่ มันจะอะไรมันก็เท่ากับว่า มันไม่ได้ ซื่อสัตย์กับ กับการบวชไง
ค่ะ
จะไปวิตกกังวลมากเชื่อมั่นในบุญ เราทำดีที่สุดแล้วออกไปมันก็ดีขึ้นเองอ่ะเข้าใจเปล่า
สาธุ
อย่าไปโลภอย่าไปอยากแล้วมันก็จะได้ถ้าอยากแล้วมันจะไม่ได้หรอก ขอให้โชคดีชีวิตประเสริฐ อาว่ามา เอ็นดูไปไหน
จะลาไปข้างนอกเจ็ดวันค่ะหลวงพ่อมาใกล้ๆลูกแม่
มาดีเด เป็น
ใกล้ๆลูกใกล้ๆพอพอใกล้ไป
เงยหน้าเงยหน้าหน่อยเด้
เงยหน้าก่อน
ปัญหาคืออะไร
พอดีพอดีมันมันมีงานเข้ามาสามสามงานเลยอะค่ะ
งานเหรอต้องทำกี่คน
ก็ทำประมาณสามสี่คนนี้
ทำกี่วัน
ทำหนูหนูเอาไปทำแค่เจ็ดวันค่ะ
เออ
ค่ะ
เธอเป็นคนรับงานไว้เหรอ
ของของ
ของทีม
ทีมค่ะค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเค แล้วดีขึ้นหรือเปล่าจิตใจ
ดีดีขึ้นค่ะ
เธอจะต้องเป็นศิลปินเอกนะทำตัวให้มันมีคุณค่าคุณภาพเลยนะ
โอเคค่ะ
เข้าใจเปล่า
ได้ได้
คนเรามัน มันต้องสร้างคุณภาพให้ตัวเอง อย่าไปอ่อนแอ แล้วอย่าไปอ่อนไหว เข้าใจไหมนะเวลาเนี้ยไม่ใช่เวลาที่จะตามใครแล้ว ไม่ใช่จะไปใจอ่อนกับเพื่อนฝูงไม่ได้นะ เข้าใจป่ะเอาความถูกต้อง เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ เกิดมาจะได้พัฒนาจะได้สมกับการที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ใช่ป่ะไม่งั้นน่ะ ไม่มีคุณค่าอะไรใครๆก็เบื่อหน่าย แล้วก็จะกลายเป็นปัญหาต่อไปลูกเต้าก็จะไม่มีความภาคภูมิใจในตัว ของความเป็นผู้นำเป็นแม่ไงเข้าใจป่ะ ตอนนี้ต้องรีบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วนะ แล้วก็ ต้องบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนดีได้ฉันจะต้องประสบความสำเร็จเขาบอกเธอจะเป็นศิลปินเอกไม่ใช่เหรอ ใช่เปล่าวะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะ
มั่นใจเปล่า มั่นใจเปล่าเงยหน้า
มั่นใจไหมว่า
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ทำได้เปล่า
เป็นอะไร
ตอนนี้เริ่มมีออร่าออกแล้วใช้ได้
อ่ะเห็นไหม
ชนะใจตัวเองนะเข้าใจเปล่า เออเธอเป็นคนมีคุณภาพอยู่แล้วแต่ว่าวิบากกรรมช่วงหนึ่งของชีวิตแต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่า เป็นคนอ่อนไหวอ่อนแอตามเพื่อนเชื่อคนนู้นคนนี้ อันนี้ชีวิตเธอจะตกต่ำเลย จงเชื่อในความถูกต้องในความยุติธรรมและหน้าเหตุและผลความดีเข้าใจเปล่า อืม มันหมดไว้ที่จะไปเฮลแล้วใช่ไหม
เงยหน้าหน่อยเงยหน้า
หมดหรือยัง
เงยหน้ามองหลวงพ่อหน่อย
ใช่หมดหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม นี่พูดด้วยสติปัญญาหรือว่าพูดด้วย เอออหอหมก
อ๋อก็ด้วยด้วย
ด้วยสติปัญญาใช่ไหมเธอเป็นคนมีปัญญานะเธอเรียนได้ สี่ตั้งหลายวิชาใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ
เงยหน้าดูหลวงพ่อด้วยเออ
เธอต้องฟื้นความเป็นเลิศของเธอกลับมา กำลังใจเท่านั้นเองเราต้องเป็นคนที่ เรียกว่าประสบความสำเร็จให้ได้ คนอื่น ยังเป็นได้ทำไมเราจะเป็นไม่ได้
ได้ได้ค่ะ
เข้าใจเปล่า
ได้
อย่าไป อ่อนให้กับพวกกิเลสและก็พวกอบายมุขนะ
ได้
จะได้ อนุโมทนาไปได้ขอให้โชคดีมีสุข
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คุยแล้วหลวงพ่อนอนข้างหนูแหละหนู
อ๋อเหรอนอนเธอกับเธอเหรอ
จ้ะนอนกับหนูหนูก็ชวนคุยเขาก็คุยนะ
เขาก็ไม่ได้เป็นปกติอะไรนี่
เขาไม่เป็นอะไรนะเขาคุยน่ารัก
ไม่เขาเพียงแต่ว่าเขาต้องอยู่ในคนที่รู้จักกันเขาแบบเป็นคนไม่ศิลปินชอบความสงบชอบคนรู้ใจ
จ้ะ
พวก introvert เดี๋ยวนี้เขาก็เรียก introvert
ศิลปินไม่ชอบความวุ่นวาย
อินดี้เขาอินดี้เขาอินดี้ไปลูกไป
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เขานอนเร็วหนูบอกว่าขออนุญาตคุยกันแป๊บหนึ่งนะเขาบอกได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ศิลปินเขาความสงบเป็นสมบัติส่วนตัว
กราบลูกกราบสัก
กราบหลวงพ่อ
นะกราบนะ
อ่า
ขนมมาฝากเลยนะไป
เดี๋ยวเธอจะดังแล้วเข้าใจเปล่า
เขาพูดง่ายนะหลวงพ่อ
ฮะ
แม่เอาผ้ามาแม่เอาผ้ามาเช็ด
เขาพูดง่ายเนี่ย เขาพูดง่าย
เขาเป็นคนดีไง
เขาพูดง่ายเขาน่ารักมากเลย
แต่เขาเป็นคนใจอ่อนไง
ค่ะ
ที่
บอก
ที่ที่ต้องเขาเรียกอะไรที่ต้องหลงทางไปเพราะไม่เชื่อคนอื่นยังไง
เงยหน้าดูหลวงพ่อด้วย <laughs> น่ารัก
ใช่เปล่า อย่าไปใจอ่อนเข้าใจเปล่า เราต้อง
โอเคค่ะ
เราต้องอย่าไปแบบว่าใจอ่อนกับทุกคนเมตตาทุกคนไม่ได้เราก็ต้องดูว่าคนนั้นน่ะมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีความดีหรือเปล่า อย่าไปใจอ่อนกับโจรเข้าใจไหม
<laughs>
ไม่ได้ เรียบร้อย
ผม
ได้ได้ได้
เจ็ดวันนะอย่าผิดคำพูดนะ
เจ็ดวันนะ
ได้
เจ็ดวันนะลูกนับวันนี้เปล่านับวันนี้ไหม
เอามองหน้ามองหน้า
เจ็ดเจ็ดวันค่ะ
งานรออยู่นะเยอะแยะเลย
ได้ได้ได้
นี่ผมผมก็ให้เขาวาดรูปให้ด้วยนะหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อเป็นความหวังของคนที่นี่นะเข้าใจเปล่า
ความหวังของหมู่บ้านนะ
มีมีคุณค่ามากมายมหาศาล
ต่อไป
เรียบร้อยคนดีไปได้
ไปได้
เออ
หลวงพ่อค่ะ
ว่ามา
เอาละ
พรุ่งนี้หนูไปไซต์งานนะคะ
เหรอ
ไปสองคนเจ้าค่ะเนี่ย
ไปสองคนค่ะ
สองคนเหรอ
คนนี้เขาเขาตามไปด้วยค่ะ
โชคดีอ่าอ่าให้มั่งคั่งร่ำรวยได้มีบุญบารมีสร้างประโยชน์ให้ได้เกิดสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทวดาประทานพรคุ้มครองด้วยเถิด
สาธุ
อ่าเดี๋ยวปู่เขาตามไปช่วยเธอตามนี้
อืม ปู่ตามไปด้วย
ว่ามา
<laughs>